คือแบบ มันโดนมาก มันขามาก ไอ้ฟ้างรีทวิตกูดิ ให้คนเขาได้รู้ว่าพี่มึงนี่แม่งคำคมแม่งโคตรเจ๋ง มันคมกริบ นะ เจ๋งอะ แม่งเด็ดมากจริงๆบอกเลย ไม่ธรรมดา หยุดร้องไห้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยว่ะอ่านของพี่ใช่ไหมพออ่านแม่งเหมือนฟังเพลงเศร้าอ่ะ คือแม่งซึ้งแม่งซึ้งมากแม่งซึ้งที่เรียกว่าโอ้โหเฮ้ย ถ้ามึงคิดคำที่มันบาดหัวใจคนได้ขนาดนี้ ไปเป็นสุนทรภู่ไหม ไปเป็นสุนทรภู่ไหมบางทีเนี่ย อึดหัวใจอ่ะ คุณต้องอย่างนี้คุณไม่เป็นเนี่ยคุณไม่เป็นคุณเลยงงนี่คุณต้องอย่างนี้ มันยังเศร้าไม่พอมันยังเศร้าไม่พอ ขอเศร้าอันนี้อีก คนบางคน บางครั้ง มันก็ไม่กี่คน แต่มันก็แค่บางคน นั่นแหละ บางครั้ง ในบางคน หลายๆคนก็ไม่ใช่บางคนใช่ไหมล่ะว่าบางคนหมายถึง ไม่กี่คนที่อาจจะหลายคนก็เป็นได้ สุดยอดเป็นใจ เสียงเก้ง เหนียวฟ้า ซึ้งดราม่าน้ำตาไหลบอกเลยจริงๆ <laughs> ก็ทวิตเตอร์จริงๆแล้วเดิมเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยเขาต้องการอะไรอ่ะเขาต้องการให้เรามาบ่นไม่ใช่เหรอเพราะงั้นใครก็ได้ที่เขาก็มีสิทธิ์บ่นทั้งนั้นแหละเพราะงั้นน้องมันจะบ่นอะไรมันก็เรื่องของมันเลยผมก็เห็นเจอหน้ามันทีไรมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเรามีความสุข อย่าไปซีเปียสนะครับผมเฮฮากันไป นานนะครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยว ไปซ้อม พรุ่งนี้มีแคสงานแล้วก็แคสงานเสร็จก็ไปซ้อม ผมอยากจะบอกท่านผู้ฟังท่านนะฮะ ผมอะ โคตรชอบปอยตีชดาเลย <laughs> ผมเจอในทวิตปอยตีชดามาร่วมงานโอ้เดี๋ยวนี้นมเบ้อเร่อเลยอะ เดี๋ยวนี้เป็นกระเทยเขาเป็นกระเทยที่สวยมากเลยน้อยมันโคตรน่ารักเลย นี่มาขอผมเป็นผัวนี่ผมยอมเลยนะเนี่ย จริงๆ ฝ้าฮะฝ้ามึงอยู่ไหมเขาให้ไหมให้แบบว่าเป็นแฟนนี้เอาไหม พลอยผ่าหมดแล้วนะเว้ย เสียงก็เหมือนผู้หญิงนะเว้ย ให้ไหมเป็นไหม เป็นไหม เอาไหมถามเอาไหมเป็นแฟนอ่ะ เอาไหม เฮ้ย เอาหมดแหละผู้ชายทุกคนบนโลกใบนี้คุณดูดิโอ้โหโคตรน่ารักเลย ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ ผู้ชายแล้วเป็นผู้หญิงไปแล้วเนี่ย นี่โหโคตรโดนเลย จริง บอกเลย เคยรู้สึกไหมลงรายการแล้วไม่เอาไม่มีอะไรทำแล้วอะนอนดีกว่าพรุ่งนี้ทำงานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมเพลงเดี๋ยวลงจากรายการผมก็ไม่ได้อยู่เฉยเนี่ยผมต้องไปนั่งแกะเพลงให้ แกะเพลงเพราะผมเพลงบางเพลงที่ผมต้องไปเล่นให้เขาเนี่ยไม่เคยฟังอ่ะต้องไปนั่งฟัง ไอ้ฟ้าพิมพ์ชื่อเพลงที่เกมมันให้เราไปฟังหน่อยดิ ไอ้เกมมันจะร้องเพลงอะไรนะพิมพ์เข้ามาใน ไลน์หน่อยจำชื่อไม่ได้ขี้เกียจหาในกลุ่ม ไม่แกะไม่ได้ดิพรุ่งนี้คุณก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิคุณก็ไม่รู้ดิว่าพวกผมร้องเพลงอะไรกัน ไปนอนได้ละขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามานั่งฟังบ้าๆบอๆบ่นๆนะฮะวันนี้อย่าถือว่าเป็น เพลงคุณครูครับ มันเล่นได้ปะวะไหนลองเล่นดูดิ เกมจะร้องเพลงคุณครูครับเหรอ และใส่แว่นใส่ชุดนักเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหม ลองดูดิ โอ้ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คือสมมุตินะครับสมมุติว่าครูเป็นเด็กสมมุติว่าตอนยังเล็กคุณครูไปชนจานครูแตกคุณครูก็เก็บเรียบร้อยคุณแม่ก็ยังไม่รู้ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะโกรธไหมครับเพลงบ้าเลยมีแต่ซีทั้งเพลงเลย ไม่จริงหรอกคอร์ดมันทุเรศเลยขนาดนั้น บ้าไปแล้ว ใครแม่งคิดเนี่ยคอร์ดจริงของมันว่ะ ต่อคอร์ดซีทั้งเพลงจริงด้วย การคำรามของมังกร โอ้ยง่วงแล้วเดี๋ยวต้องแกะเพลงอีกเดี๋ยวไม่ไหว ไปพักผ่อนกันดีกว่านะครับ ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะเป่ากายล้าเท่าไร เอ็นกายพักกายผ่อนคลายทิ้งมันไป ไว้ทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง บ๊ายบายครับฝันดีทุกคนครับฝันดีฮะดอกไม้3 ล้านแล้วเย้ดอกไม้ทำอะไรกินได้ทำไม่ได้สักอย่างไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์บ้าเลยเลย ไอ้ฝ้ายอย่าลืมพิมพ์เพลงมาด้วยนะโอเคโอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยวนั่งแกะเพลงก่อนนะครับบ๊ายบายฝันดีทุกคนนะครับ I love you บ๊ายบายครับฝันยางสีอะไร สีชมพูครับ ชมพูเข้ม ไม่เหมาะกันหน้าเท่าไหร่แต่ว่ามันเนียนๆดีชอบชอบนะครับ I love you too ใช่ไหมบาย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 พรุ่งนี้เจอกัน